ค่ะตอนนี้เราก็ ผ่านจากวัดโบสถ์นะคะวัดโบสถ์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะคะ เราก็จะมาต่อกันที่วัดกลางนะคะ วัดกลางห่างจากวัดโบสถ์ก็ประมาณ 200 เมตรน่าจะได้นะคะวัดกลางก็เป็นวัดที่เก่าแก่มากนะคะของปทุม มีหลวงปู่หล่ำนะคะที่มีชื่อเสียงทางด้าน เกี่ยวกับ พระเครื่องนะคะพระเครื่องของหลวงปู่หล่ำแพงที่สุดเลยนะคะของปทุมธานีนะคะเหรียญหลวงปู่หล่ำแล้วก็มีหลวงพ่อนรสิงห์นะคะที่เราจะเข้าไปไหว้กัน เดี๋ยว จะพาเข้าไปข้างในนะคะว่า บรรยากาศของวัดกลางเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ
ไอ้ไข่อ่ะ
อ๋อมีพี่ไข่ด้วยเหรอ
เออกลางน้ำนั่นน่ะ
มีอาหารปลาก็มี
มีคนหลายคนนะเนี่ยเยอะกว่าที่เราเคยมา
เราก็ถึงวัดกลางแล้วนะคะมีไอ้ไข่วัดกลางด้วยนะคะขอได้ไหว้รับ
พี่ไข่พี่ไข่
เราเรียกว่าพี่ไข่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจอด
เอ้าเขาทำหลังคาด้วย
รถนะคะเขามีหลังคาทำใหม่ค่ะไม่ได้มาประมาณ 6-7 เดือนนะคะ เจอตานั่งอยู่ที่ศาลที่นี่พอดีเลยมาลงมา ค่ะแล้วก็มาถึงวัดกลางแล้วนะคะวันนี้ช่องเจ๊จัสจัดให้พามาที่วัดกลางอำเภอสามโคกนะคะเราก็มาจุดธูปเทียนแล้วก็ดอกไม้แล้วก็ใส่เงินบริจาคที่ตู้นะคะ สวัสดีตาสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะเราเจอกับคุณตาด้วยนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะว่า เป็นยังไงบ้างไม่สบายจ้ะตา แต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปเอาน้ำมนต์ใช่ไหมคะ ค่ะ เราก็จะไหว้ หลวงพ่อนรสิงห์ค่ะเป็นที่ประดิษฐาน ของพระหลวงพ่อนรสิงห์
เดี๋ยวแป๊บ จะไปทำอะไร
เราก็จะมาปิดทองกันนะคะ ใครที่ อยากจะบน นะคะกับหลวงพ่อก็บนได้นะคะเรื่องได้ทุกเรื่องเลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะสมหวังนะคะก็จะท่านใดที่สมหวังแล้วก็จะมีสิ่งที่มาแก้บนก็คือน้ำตาลปี๊บนะคะท่านชอบน้ำตาลปี๊บนะคะที่เป็นปี๊บๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็ วันนี้ยังไม่เห็นเป็นปี๊บนะคะยังไม่มีตัวอย่างให้ดูนะคะแต่ที่วัดมีนะคะถ้าใครอยากมาบนเรื่องต่างๆนะคะมาบนได้ที่วัดกลางนะคะ หลวงพ่อนรสิงห์นะคะก็ได้ดูบรรยากาศนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็พามาเที่ยวนะคะวันที่อยู่ตอนนี้อยู่วัดกลางนะคะอำเภอสามโคกนะคะ ไม่ไกลจากวัดโบสถ์นะคะห่างประมาณ200 เมตรนะคะก็ดูบรรยากาศนะเดี๋ยวเราไปดูตู้เครื่องราง
ซิมซีอ่ะไม่เสี่ยงอ่ะ
เสี่ยงเซียมซีหน่อยละกันเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลจะได้เลขอะไรนะคะดูกัน
อืมก็หยอดไปดิ
ได้เลย นะคะ ไปดูใกล้ๆใครมีดวงก็ดูไปนะคะ <laughs> โอเค
นี่ดูจระเข้ตัวจริงสตาฟ
จระเข้ตัวจริงนะคะ
นี่
สตาฟไว้นะคะเป็นจระเข้ตัวจริง
ใช่ไม่หมดไม่หมดมันมีตัวปลอมด้วย ดูตู้พาร์ทจัด
ลุงมีน้ำมนต์บ้างไหมคะลุง มีน้ำมนต์บ้าง
เออน่าจะตัวจริงอย่างเดียวแล้วมั้ง
อ๋อนู่นน่ะเหรอคะ
ไม่มันชอบ มันถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งตอนแรกที่ขึ้นมา
แล้วก็พรมน้ำมนต์นะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ พรมน้ำมนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปเช่าพระมา
เดี๋ยวไปดูที่ตู้พระนะคะ ว่ามีหลวงพ่อไหม นมัสการค่ะหลวงพ่อ ไม่ได้มาหลายเดือนเลยค่ะ พอดีไม่สบาย6 เดือนเพิ่งจะลุกได้เดินได้ ค่ะ เป็นน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวหนูว่าจะบูชาเหรียญไป อันนี้เป็นน้อยหนานี่อยู่4,000เหรอคะ อันนี้สวยนะ พี่อันนี้สวย หนูบูชาองค์นี้ก็ได้ค่ะ เอาไปแจกเพื่อนองค์นี้ หนูองค์นี้40,000ขุนแผนใบพุทรารุ่นแรก
นี่20,000อยากรู้ว่าอันไหนแพงสุด
นี่ค่ะหลวงพ่ออยากรู้ถามหลวงตาว่าอันไหนแพงสุดพี่
มองไม่เห็น อันนี้ไม่มีคนค่ะ บีอันนี้ไม่ก่อนที่ราคา
เดี๋ยวนี้ไม่มีเป็นอัลบั้มที่แบบว่าไม่ได้ทำแล้วใช่ไหมคะ ปิด ค่ะ
กึ่งดีกึ่งไม่ดี
เดี๋ยวขอลาก่อนนะคะหลวงพ่อ ค่ะ ธนมัสการ ไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นเกมกับเพื่อนในไลฟ์สดนะคะ วันนี้เดี๋ยวแจกเหรียญเป็นเหรียญน่าจะเป็นทองแดงนะคะ หลวงปู่หลัก เดี๋ยวเรา มาเล่นเกมกันนะคะ ช่วงเย็นว่าเราจะเล่นเกมทายปัญหาอะไรกันนะคะ เดี๋ยวมาดูในไลฟ์สดนะคะ ของเจ๊จัสจัดให้นะคะ วันนี้อยู่ที่วัดกลางนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรา ลงไปด้านล่างกันเลยค่ะ เด็กๆสวัสดีตาก่อนสวัสดีตาก่อน ลูกตา เริ่มทาน
อ่านแล้วให้หน่อยมันดีไหม ไม่ไม่ใช่อันนี้นะ
เข้าไปดิเข้าไปดิแล้วเดี๋ยวบอกว่าจะไปให้อาหารเต่า
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปให้อาหารเต่าทางด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีเต่าหรือมีตัวมีสัตว์อะไรอีกนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
ทิ้งนะพี่คุณ
ไปเลยค่ะ อย่าทิ้งเก็บไว้ลูกไปอ่านที่บ้าน
เสียใจตั้ง10 บาทจะทิ้งทำไม
ไม่ดีใช่ป่ะ ไม่ดีก็ทิ้งไปดิ
ก็พี่คุณบอกว่ามันกึ่ง มันมีไหมอะ ก็ของเรา ให้ดู
เต่าเท่าไหร่คะ ป้าจะหลับแล้ว มีตังค์หรือเปล่าหยิบแล้วอ่ะฮะ
น้าจ่ายหนูเก็บ ไม่ นะ นี่ไงตังลุงนะ
ให้น้าจ่ายอีกแล้ว 20ของกี้หยิบไปของกัสใส่ไป20ใส่ตังลุงใส่ไป
พูดเต่ามันดักเลย
แล้วส่งให้กูมา
ลุงเต่าดัก
เรากินด้วยกันสองคน
อืม
ที่เรากินด้วยกันใส่พี่น้องด้วยกัน
ไอ้ฟ้าอย่าพึ่งนะเต่ามันดัก
ฮะ
ตอนมันดัง
เต่ามันดัก
อ้าวเต่ามันจับอยู่ตรงนี้เหรอ
เดินข้ามไปได้
โอ้ยอย่าไปเหยียบน้องนะลูกโอ้ยนี่ไงเต่ามาอยู่นี่เต่าเยอะแยะเลย
พี่กู
โอ้
เอาแล้วก้ามาแบ่งได้ไหมอ่ะ
ยน้องน่ารักมากเลยค่ะ นี่ไงพี่นี่น้องชูคออยู่นี่พี่มานี่ดิ กัสน้องชูคออยู่นี่กัส
ไปดู
นี่น้องชูคออยู่นี่ลูกนู่นทางนู้นก็มีพี่
แล้วจ้าตัวนู้นตัวใหญ่มาก
นั่นนั่นนั่นผมคุณให้น้องอยู่ในน้ำก็ได้ลูก
พี่ปูนให้น้องหน่อย
อ้าวไม่กิน
ไอ้พี่เอาให้น้องที่อยู่ในน้ำดิให้น้องอยู่ในน้ำนี่มาแล้วมาแล้วพี่กี้มาแล้วเร็ว
กินแล้ว
เร็วหาพี่กี้เร็ว มาเร็วมาเร็วมาหาพี่กี้เร็วพี่กี้มาแล้วทุกคน มีตะไคร่น้ำเยอะมากเลยค่ะ
เอา
ทำไมอ่ะ
วันนี้บรรยากาศดีมากเด็กๆชอบมากเลยนะคะ
น้ามันไปนู่นแล้ว ลุง
เอา
ถ่ายตรงนี้ นะดูนู่นดิ มันเดินไปหาเพื่อนมันอ่ะ
โอ๊ยตายแล้วมาเดินอย่างนั้นน่ะ
เขาเดินอย่างนี้ไง
ปิดประตูก่อนปิดประตู
ธรรมชาติเขาน่าจะเดินอย่างนี้
เดี๋ยวออก
ตัวอยู่ข้างบนเป็นกินเลยอ่ะ น้องอ้วนกินเยอะจังแล้ว
กินเยอะ
อ้วน
สนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะเด็กๆ
อ้วนไปปากใหญ่ โอ้ยนี่กินคนเดียว
ถ่ายรูป
นี่ให้ตัวใหญ่ก่อนน่าจะหิว โอ้ยกินไม้เฉยเลย
กินไม้เหรอกี้กินดีๆลูกให้น้องกินดีๆ
ไม้หัก ไม้ ตัวผักเลยนะ
ให้น้องกินดีๆ
น้องกินนะ
โชว์ถ่ายรูปให้น้าหน่อยได้ปะ
น้องกินอาหาร
ให้น้าให้อาหารเต่าอ่ะ อ่ะถ่ายรูป เอามา เราทำไหนได้
น้องกินนะ
อ๋อกินไงอ่ะไม่ทันเดี๋ยวเข้ามาเอา
เฮ้ยน้อง
โอเคนะ โอเค หนูว่าจะให้น้อง โอ้ย เต่าเยอะมากเลยนะคะที่นี่วัดกลางนะคะอำเภอสามโคกนะคะไม่ไกลจากวัดโบสถ์นะคะเลยวัดโบสถ์มานิดนึงนะคะถ้าใครมาวัดโบสถ์ก็เลยมาวัดกลางได้นะคะมีหลวงพ่อนรสิงห์นะคะประดิษฐานอยู่ด้านบนนะคะ
อืม
นู่นโอ้ยใช่ตัว
แล้วก็มีเจดีย์ของพี่ไข่หรือว่าไอ้ไข่นะคะ อยู่กลางน้ำนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวเราเยอะมากเลยนะคะ
นู่นน้องชูคอ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันไหมคะพี่ ไปค่ะเดี๋ยวไปดู ไปต้องออกทางไหนเอ่ย
เดี๋ยวให้เด็กให้อาหารเต่าก่อนก็ได้
ออกข้างนอก ให้อาหารเต่าก่อนละกันเนาะ
เต่าเยอะมากอ่ะ
เต่าเยอะ
อาหารก็เยอะ
อาหารเยอะ
เยอะกว่าเดิม
เต่าเยอะกว่าเดิมอีกอะ เฮ้ยมันจะออกแล้วนะน่ะ ออกไม่ได้
มา
มันขี่กันออกมาพี่
นี่ฮะ เลือดไหลเลย
เฮ้ยมีเลือดอ่ะกัดกันเหรอนั่นน่ะเลือดหยดอ่ะ
แรง
เออมันเลือดหยดอ่ะ พี่ให้เด็กให้อาหารเต่าไปดูปลาไปกลางน้ำมาตรงนู้นปะ
มันแดงแดงอ่ะ
ป้าคอยดูไว้ ใจตังเท่าไหร่คะ น้ำแดง20
ผู้ใหญ่
เดี๋ยว เราไปไหว้พี่ไข่นะคะ ตรงศาลากลางน้ำนะคะ โอ้โหเด็กๆกำลังสนุกสนานใหญ่เลยนะคะตอนนี้ พี่แล้วขอตั้งมันตรงไหนแล้วเนี่ย
ทูบอยู่นู่นน่ะ
อ๋อ
เนี่ยทูบข้างนอก
อืม ออกไปข้างนอกเดี๋ยวเราจุดตรงนี้
ใช่แบบ
อือฮึ เราไหว้ก่อน นี่นะคะเราก็จะใส่ซองให้พี่ไข่ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีธูปให้เราจุดด้วยนะคะ จุดคือ ขอแลกที่ไข่นะคะ เหรอ
ไม่มีมันหมดไปละเอ้ยในนี้น่าจะอาจจะหล่นอยู่
จะถามอะไร มีแล้วยายมีบ้างค่ะ กัด
เนี่ยการแรกละ
กัดกัดกดกัด
รู้ของใครอ่ะ
ที่คุณยังไม่ได้เอาถังไปใช่ไหม สองถังไม่เป็นไรดู มีกี่เหรียญน่ะ เหรียญนี้ก็ใช้ได้ไหมคะตู้นี้ก็ใช้ได้พอแล้วพี่เอาหลอดมา
หมดละ
ก็ไม่ใช้อันนี้อ่ะ
มันยังไม่ได้หยอดไง มันจะออกได้ไงเราไม่ได้หยอด
ก็แทนที่จะหยอดพร้อมกันไปเลยเอานี้อีกหยอดอีกแถบด้วยจะได้พร้อมกัน เออ
เราก็ให้อันนี้
พี่ลอยพร้อมกันดิ
ร้อน หมดแล้ว
หมดละป่ะ
ไปเราไปให้อาหารปลากันนะคะ ริมน้ำ
เลือกวันนี้อันนี้คุ้มกว่านะ เม็ดใหญ่ด้วย
ตีเมี่ยว
เราต้องเดินลงไปนะ
แล้วเราจะโดนปลา
นู่นปาล์มอยู่ตรงนู้นเนี่ย เป็นสว่าง
นู้นไงอยู่ตรงนู้นไปให้ตรงนู้นเลย
ตรงนี้เยอะกว่าทางนู้นเยอะกว่า
ทางนู้นดีกว่า
ทางนี้ นู่นฝั่งนู้นเขาให้นู่นมีป้ายอยู่ไม่เห็นเหรอวะ
ไปดิไปดิ
ก็ว่าแล้ว
ป้ายอยู่ตรงนั้นอ่ะป้ายอาหารปลา
เดินเลยไปนี่เดินเลย นี่ไปอ่ะ
นั่นน่ะ ทำบุญอ่ะให้อาหารปลาป้ายไปเลยเลย
นู้นตรงนู้น
ตรงนี้ก็ให้ได้พี่
พี่ไม่ต้องไปนู่นหรอก
แดดร้อนลูก นี่นะคะเราตอนนี้เราก็อยู่วัดกลางนะคะ ดูบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ มันจะมีเรือโยงนะคะ เรือขนทรายขนสินค้านะคะ แล้วก็นี่คือสะพานวัดกลางนะคะ ที่เราจะข้ามไปฝั่ง อยุธยาได้นะคะ ตอนนี้เราก็ให้เด็กๆลูกๆของเรานะคะ มาให้อาหารปลานะคะ ปลาก็ค่อนข้างเยอะนะคะ
เต็มเลยอ่ะ มีปลานิลด้วย
มีหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ ใครที่ว่างๆนะคะ วันที่ไม่ได้ไปไหนก็อยากมาทำบุญนะคะ ที่นี่ก็มีครบนะคะ ไปไหว้หลวงพ่อนรสิงห์ด้านบนนะคะ
หมดแล้ว
แล้วก็ให้อาหารเต่าให้อาหารปลานะคะ วันนี้ก็สนุกมากเลยนะคะ อย่าลืมติดตามช่องเจ๊จัสจัดให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปเที่ยววัดต่างๆในอำเภอสามโคกอีกนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ
แล้ว